สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาอีกแล้วค่ะ มีใบไม้มานำเสนอนะคะ เรามาทำใบไม้กันค่ะ ไม่รู้ว่าจะเรียกใบอะไรดี เอาเป็นว่าใบไม้แบบโปร่งอีกแล้วนะคะ ใบไม้แบบโปร่งแล้วกัน นี่ค่ะ อันนี้ ใบนี้นะคะ ใบนี้เก็บริม เก็บริมแล้ว แต่อันนี้ยังไม่ได้เก็บริม อันนี้แบบดิบๆเลยค่ะ นี่งานดิบนะ นี่ นี่ นี่นะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะพาทำแบบนี้แล้วก็เก็บริมไปด้วย ง่ายๆค่ะ ไม่ยาก เราจะพาทำแต่ของง่ายๆกันนะคะ นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็เข็มไหมตามอัธยาศัยเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 เหมือนเดิมนะคะ มาเราเริ่มกันนะคะ เริ่มต้นด้วยโซ่ 8 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เราใช้โซ่ 8 นะคะ ใช้ได้ 8 9 10 เลยนะคะ ใช้ได้ถึงโซ่ 10 ถ้าโซ่ 10 ก็ช่วงแรกๆ ตรงช่วงตรงนี้ค่ะ มันก็จะกว้างขึ้นนิดหนึ่ง แล้วก็ต่อไปเราก็พันหัวเข็ม 5 ครั้งนะคะ อีกนิดนึง 1 2 3 4 5 พัน 5 ครั้งแล้วเราลงเลยนะคะ ลงโซ่ที่ 1 อันแรกเรายังไม่นับนะคะ แล้วก็ปลด 1 ปลด 2 ปลด 3 ปลด 4 ปลด 5 แล้วก็ดึงรวบ โซ่ 3 ค่ะ โซ่ 3 แล้วพันหัวเข็ม 5 ครั้งเหมือนเดิม 1 2 3 4 5 เราก็จะมาจิ้มลงตรงนี้นะคะ มันจะมีช่วงที่ 1 สองเส้นที่ 1 สองเส้นที่ 2 เราจิ้มตรงสองเส้นที่ 2 ช่วงที่ 2 นี้นะคะ แล้วก็ปลด 1 เวลาเราปลดเนี่ยมันจะเกิดเป็นสองเส้นนี่นะคะ สองเส้นเล็กๆตรงนี้ 2 3 4 5 โซ่ 3 รอบนี้พันหัวเข็ม 4 ครั้ง 1 2 3 และ 4 จิ้มเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ปลด 1 2 3 4 นี่นะคะ แล้วก็โซ่ 3 ค่ะ พันหัวเข็ม 4 ครั้งอีกรอบหนึ่ง 2 3 4 นะคะไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็โซ่3 1 2 3รอบนี้เราพัน3ครั้งนะคะ3ก็จิ้มเหมือนเดิมค่ะช่วงที่2เราได้แล้วนะคะได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ซีกหนึ่งของใบไม้ แล้วก็ต่อด้วยโซ่5ตรงปลายยอดใบไม้นี่นะคะ2 3 4 5พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็จิ้ม ในช่วงที่2เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะ ต่อด้วยโซ่3พันหัวเข็ม2ครั้ง จิ้มใน หลักถัดมาค่ะ โซ่3พันหัวเข็ม2ครั้ง จิ้มเลยค่ะอีกฝั่งหนึ่งนี้นะ โซ่3เหมือนเดิม อันนี้เราจะพัน3ครั้งนะคะ2หลักสุดท้าย พัน3ครั้งแล้วก็จิ้ม เนี่ยค่ะ1 2 3พัน3ครั้ง เหมือนเดิมนะคะ แล้วต่อด้วยโซ่8ค่ะ1 2 3 4 5 6 7และ8พอได้8แล้วเรามาซีติดกันตรงนี้ค่ะ ซีติดนี้นะคะนี่เราได้แล้วนะคะ ช่วงกลางของใบไม้แบบโปร่งโปร่งโปร่งตรงกลางนะ แล้วก็ย้ายฝั่งมาด้วยการ X X เสร็จแล้วก็เป็นตัว T ตามมาค่ะ T เลยดึงลอดเลยนะคะแล้วก็ถักเป็นตัว F ถักให้เต็มเลยนะคะ ให้เต็มช่องนี้เลยค่ะ ไปเรื่อยๆ นี่ค่ะถัก T ไปเรื่อยๆนะตัว F ไปเรื่อยๆนะคะตัว F ใส่ให้เต็มเลยนะคะอันนี้ไม่นับค่ะ เพราะว่าเอาต้องการให้เต็ม เต็มแล้วเราก็ ถักลงตรงหลักมาเลยนะคะ ช่องถัดไปก็โซ่ถัก3ครั้งค่ะ3หลักลงในนี้1หลักลงตรงช่องของเขา ลงตรงนี้เลยนะคะ3หลักค่ะ1 2 3แล้วก็ลงตรงช่องนี้ค่ะ 1 2 3นี่นะคะ แล้วก็ลงตรงช่องนี้ ไปต่อค่ะ 1 2 3แล้วก็ลงตรงช่อง มาถึงตรงปลายนะคะ ตรงปลายใบนี้ลงไป4ครั้งค่ะ ถัก F 4ครั้ง4หลัก 2 3 4พอได้4แล้วก็โซ่2ค่ะ นี่นะคะเราได้ครึ่งใบแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันเนี่ยค่ะโซ่2แล้วก็ ลงไป4หลัก ในช่องเดิมนี้นะคะ4แล้วเราก็ลงตรงหลัก เนี่ยค่ะไปต่อ3หลักในช่องนี้ แล้วก็ลง1หลัก3หลักนะคะ เนี่ยนะคะ ลงช่องนี้2 3แล้วก็ลงช่องนี้3หลักค่ะ2 3แล้วก็ลงตรงช่องตรงหลัก ในช่องสุดท้ายนี้นะคะ สุดท้ายนี้เราก็ลง F ไปเลยค่ะอันนี้ไม่ต้องนับก็ได้ ลงให้เต็ม ไม่เต็มนะคะ ทีนี้พอมันจะเต็มแล้วอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็จะถักเป็นตัว T ตัว T แล้วก็ X ทีนี้เราจะทำก้านใบแล้วนะคะ ก้านใบแล้วก็ถักโซ่ต่อไปอีก17โซ่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17แล้วเราก็เว้นไว้1 2 2 2โซ่นะคะ แล้วลงโซ่ที่3ดึงผ่าน ดึงผ่านเลยค่ะ จิ้มแล้วดึงผ่าน นี้นะคะ หรือเราจะถักคร่อมโซ่ไปก็ได้ แต่อันนี้จะใช้แบบดึงผ่าน ดึงผ่านอย่างนี้นะคะ ผ่านไปค่ะ แบบนี้ค่ะ จิ้มแล้วก็ดึงผ่านเลย ก็เหมือนกับเป็นตัว C นะคะ จิ้มแล้วดึงผ่าน สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะจิ้มตรงนี้ ดึง C ขึ้นมา นี่ค่ะ เราได้แล้วใบไม้ของเรานะคะ จัดระเบียบนิดนึง เนี่ย เราได้แล้ว ทีนี้เราจะทำเก็บริมนะคะ เก็บริม ที่เก็บริมแล้วจะเก็บแบบเนี้ย งานก็จะเรียบร้อยขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วเราก็จะ เราไม่ต้องตัดไหมนะคะ เราเก็บริมต่อไปเลยค่ะ โดยการถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ C ขึ้นมา ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง แล้วดึงผ่านเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โซ่หนึ่งแล้วดึงผ่าน ทำอย่างนี้ไปโดยรอบเลยนะคะ จิ้มไปเรื่อยๆค่ะ จิ้มแล้วดึงผ่าน โซ่หนึ่ง ดึงผ่าน โซ่หนึ่งแล้วจิ้ม ดึงผ่านมา เป็นอย่างนี้ มันจะออกมาลักษณะนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เก็บริมง่ายๆเลย ไม่มีอะไรยุ่งยาก นะคะ ไปเรื่อยๆ หรือจะใช้เก็บริมแบบถัก X ก็ได้นะคะ ถ้าเราจะเล่นสี เปลี่ยนสี แล้วก็พอเราทำก้านเสร็จแล้ว เราก็ตัดไหม แล้วก็เริ่มต้นสีใหม่ได้ ก็ได้อีกเหมือนกัน แต่อันนี้จะทำสีเดียวกันเลยนะคะ ไปเรื่อยๆ ตรงกลางนี้ก็เหมือนกันนะคะเหมือนเดิม ลงไป2ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ถักไปตามนี้เลยค่ะ โซ่หนึ่งแล้วก็จิ้ม อีกนิดนึงนะคะใกล้เสร็จแล้ว เราก็จะได้ใบไม้สวยงามของเรา เพื่อที่จะไปตกแต่งชิ้นงานนะคะ อีกนิดนึงค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ อีกอันหนึ่ง พอเราได้ถึงตรงนี้แล้วเราก็มาซี ข้ามนี้มาเลยค่ะ ซีติดกันอย่างนี้ ดึงอีกครั้งหนึ่ง ตัดไหมเลยค่ะ นี่นะนี่ เราได้แบบนี้แล้วมันย้วยนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราไปรีดแล้วมันก็จะ ไม่ย้วยมันก็จะเป็นแบบนี้ นะนี่รีดแล้วนี่ยังไม่ได้รีด เราก็จะเก็บปลายไหมโดยที่ ดึงผ่านมานะคะ ซ่อนปลายไหมนิดนึง วิธีการเก็บปลายไหมก็แล้วแต่สะดวกนะคะ จะใช้เข็มสอดหรือว่าจะมัดแบบนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ สัก2ครั้ง ปลายไหมเราก็จะซ่อนไว้ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะใบไม้ ใบไม้แบบโปร่งจัดระเบียบนิดนึง ยังไม่ได้รีดมันก็จะย้วยนิดๆไม่เป็นไร นี่ค่ะอันนี้รีดแล้วอันนี้งานดิบ อันนี้งานดิบที่ว่าเรายังไม่ได้เก็บขอบนะคะแต่พอเราเก็บขอบแล้วเราก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ เนี่ยค่ะไม่มีอะไรยากเลยใช่ไหมคะทำไปเรื่อยๆสบายๆ ส่วนที่จะทำให้โค้งตรงนี้ก็ ใช้เทคนิคนิดนึงดึงรวบนะคะ ถักสองหลักแล้วก็รวบข้างรวบทีเดียวเลย ถักสองหลักก็รวบทีเดียวเลยมันก็จะได้เป็นโค้งๆงอๆเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการความโค้งความงอ มันก็จะได้แบบนี้มา นี่นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะแล้วแต่ที่เราจะไปดัดแปลงตกแต่งยังไงอันนี้ก็ ทำให้เพื่อนๆได้ดูพอเป็นสังเขปนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการถักใบไม้ใบนี้นะคะ ให้มีความสุขมากๆที่ทำเสื้อไอริสออกมาอย่างสวยงามวันนี้สวัสดีค่ะ